สำหรับท่านที่มีอาการบ้านหมุน เวียนหัว น้ำในหูไม่เท่ากัน ความดัน เบาหวาน เลือดข้น เลือดจาง ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง ไมเกรน วูบบ่อย ปวดหัว เกล็ดเลือดต่ำ มึนหัว ปูแนะนำให้ทาน K.O ได้เลยค่ะ ปูจะพาไปชมคลิปวิดีโอท่านที่ทาน K.O แล้วได้ผลกัน เชิญเลย
ค่ะ
ผมมีอาการเหมือนมีเสียงดังในหูตลอดเวลาเสียงจี๊ดจี๊ดเหมือนเสียง
ค่ะ
ไฟมันช็อตนะฮะอยู่ในหูตลอดเวลาพอมันเสียงดังมากๆมันก็จี๊ดขึ้น ขึ้นหัวขึ้นสมองเนี่ยพอจี๊ดขึ้นสมองเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการ วูบ
ค่ะ
แล้วบ้านมันหมุน
บ้านเริ่มหมุนนะคะ
มาเริ่มหมุนแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
เริ่มเวียนหัวนะพอเริ่มเวียนหัวแล้วนี่แบบ
ค่ะ
โหก็ ไม่ไหวแล้วก็ไปหาหมออีกทีหนึ่งทีนี้ไปตรวจหมอก็บอกว่า
ค่ะ
มีไขมันในเลือดสูง หมอก็ให้ยามาทาน ทานอีกมันก็ไม่หายก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดี
แต่ปัจจุบันนี้ก็อาการเหล่านี้มันก็ไม่เป็นแล้วนะเพราะว่า
นะคะ
มาเจอ K.O เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของ
ค่ะ
บ้านหมุน
ค่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากันอะไรที่เขาบอกมานะครับแล้วก็ดีท็อกเลือดของเราด้วยแล้วก็
ค่ะ
พวกไขมันในเลือดโอ้แบบคือเหมือน มันตรงกับอาการที่เราเป็นอ่ะก็เลย
ค่ะ ดูแลแล้วดูแลอาการตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะใน
ใช่ก็เลย
ค่ะ
ลองสั่งมาทานดูก็คือตอนแรกก็ลองกล่องหนึงก่อน
ค่ะ ค่ะทานยังไงคะพี่ทานยังไง
มาทาน ตอนสั่งมาทานนี่ก็คือผมทานเช้าสองเย็นสองหลังอาหาร
หลังอาหารเลยนะคะ
ครับกล่องหนึ่งเนี่ยผมทานอยู่ได้อาทิตย์
เช้า 2 เม็ดหลังอาหารแล้วก็เย็น2 เม็ดหลังอาหาร
เย็นสองเม็ดหลังอาหารครับกล่องหนึ่งผม
ค่ะเพื่ออยากจะให้มันแบบเห็นผลเร็ว
คืออยากให้เห็นผลเร็วเพราะว่าคนขายบอกว่าถ้าพี่อยากเห็นผลเร็วนะให้ทำให้ทานตามที่แนะนำก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดหลังอาหารผมก็ ทานตามที่เขาแนะนำ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นประมาณสักระยะเวลาเท่าไหร่คะที่พี่รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
ก็กล่องแรกนะครับที่ทานไปเนี่ยก็ยังไม่หมดกล่องดีครับก็ประมาณ5-6
อืม ค่ะ
วันมันก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น
จากเดี๋ยวย้อนถามไปนิดนึงว่าจากอาการที่พี่เป็นเนาะมีอะไรบ้างที่พี่ดีขึ้นนะคะก็จากเวียนหัวหรือบ้านหมุนอย่างเงี้ยค่ะดีขึ้นยังไงอะค่ะ
ก็หลังจากเริ่มทานนะคือกล่องแรก
ค่ะ
ที่ทานไปเนี่ยก็คืออาการที่บอกว่า
สัปดาห์แรกเนาะพี่เรา
ครับครับ
ดีขึ้นแล้วแบบ
ดีขึ้นครับก็คืออาการที่บอกว่า
เริ่ม
เวียนหัวบ่อยบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไอเสียงจี๊ดๆมันก็เริ่มน้อยลงก็คือก่อนหืน้านี้มันจะเป็นตลอดเวลาเสียง
อืมอืมอืมค่ะ อ ม เสียงในหูเนาะ
มันก็เสียงจี๊ดในหูตลอดเวลาบางครั้งที่บอกว่ามันจี๊ดเยอะๆเนี่ยมันจะปี๊ดขึ้นสมองอะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะแล้วก็ทำให้แบบเหมือนมันจะวูบอะครับ
ค่ะ
มันก็คือทานแรกๆเริ่มลดลงแต่ตอนปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ไม่เป็นละ
ตอนนี้อาการ
อาการที่เสียงดังในหูนี่ไม่เป็นแล้วเสียงจี๊ดๆอะไรนี่ไม่มีแล้วอาการบ้านหมุนก็ไม่มีแล้ว
ไม่ อืม ค่ะค่ะ
หายไปแล้ว
ตอนนี้หาย
ครับหาย
หายเกือบทุกอาการเลยใช่ไหมคะ
ก็คือหายไป มันไม่เป็นอีกอ่ะก็คือไอ้เสียงที่จี๊ดที่เคยเป็นก็ไม่เป็นแล้วตอนนี้ไอ้เสียงที่
อืม ค่ะ
อาการที่บ้านหมุนเนี่ยก็ ก็ไม่มีแล้วฮะก็คือรู้สึกว่าอาการดีขึ้นเยอะนะฮะก็คือตอนนี้ใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำว่าท่านไหนที่มีอาการเหมือนผมนะไม่ว่าบ้านหมุนเวียนศีรษะหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันมีเสียงดังจี๊ดจี๊ดในหูเหมือนผมเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าแนะนำทานนะครับว่าอาการเหล่านี้ จะดีขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ ลองดูนะครับถ้าท่านไหนเป็นอยู่ครับก็เพื่อสุขภาพของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะพี่แซมก็มาสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านนะคะว่าถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของระบบหลอดเลือดนะคะไม่ว่าเราจะเป็นในเรื่องของไขมันสูงนะคะบ้านหมุนมีเสียงน้ำในหูนะคะหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะมีอาการวูบบ่อยหรือว่าเวียนหัวนะคะเดินโคลงเคงหรือว่าเราจะมีอาการที่ปวดหัวบ่อยนะคะสามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ K.O ดูแลสุขภาพได้เลยนะคะตัวนี้นะคะ
พี่จะเป็นบ้านหมุนชอบเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะปวดศีรษะเนี่ยเป็นไมเกรนนะคะเป็นไมเกรน
อืมค่ะ
กลางคืนนอนเนี่ยเราก็นอนไม่ค่อยหลับนะตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเพลีย มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคือบอกได้เลยว่าพอลงจากรถเนี่ย เรารู้ว่าเราเดินนะตรงนะแต่ทำไมเราถึงองศาเนี่ยมันเอียงไปเนาะเอียงไปเนี่ยประมาณเกือบ45องศามันก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ปลอดภัยแล้วนั่นมันคืออาการของ
อืมค่ะ
คือไปหาหมอนะก็คือน้ำในหูเราไม่เท่ากันนะการเดินการทรงตัวของเราเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยจะลำบากมากนะคะส่วนที่เป็นมากเลยนี่ก็คือว่า
อ๋อค่ะ เป็นแบบพีคสุดเลย
พีคสุดเลยบอกได้เลยว่าเที่ยงคืนส่งโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยปวดศีรษะนะมันจะระเบิดเลยนะปวดเบ้าตาปวดท้ายทอยเสร็จตอนกลางคืนนอนเนี่ยเราก็ไม่ว่าเราจะอัดยาแก้ปวดอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่หาย
ค่ะ
ไปถึงเนี่ยคุณหมอก็รีบดำเนินการห้องฉุกเฉินเลยคือต้องฉีดยานะคะฉีดยาแล้วนอนพักอยู่สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอาการนั้นมันก็ดีขึ้นก็กลับบ้านได้แต่เนี้ยถามว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดมันไม่ได้นะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งพี่เป็นแบบนี้หลายรอบที่เข้าโรงพยาบาลแบบนี้
ค่ะแล้วก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาพบกับผลิตภัณฑ์ K.O
พี่เจี๊ยบมาพบกับผลิตภัณฑ์ K.O นะคะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทาน K.O เข้าไปนะทานต่อเนื่องค่ะกล่องนี้นะคะ
กล่องนี้นะคะ ค่ะ
ก็ทานหลังอาหารเช้านะ1เม็ดนะคะแล้วก็ทานก่อนนอน1เม็ดนะคะทานเป็นประจำเรื่อยๆมานะคะอาการที่ว่าเนี่ยที่เป็นเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยนะหายไป
ค่ะ
ไม่กลับมาเป็นอีกใช้ชีวิตปกติเพราะก่อนหน้านี้ไม่กล้าขับรถด้วย
หาย อื
ไปไหนคนเดียวก็ไม่กล้าเพราะว่าเราองศาเดินไม่ตรงแล้วนะ
ม ค่ะเดินแบบโคลงเคงเลย
ใช่โคลงเคงมากแล้วก็โอกาสที่เราจะวูบเนี่ยมันมีเยอะตอนนี้ถามได้เลยว่า
อืมค่ะ
บอกได้เลยว่าอาการแบบนั้นที่เล่ามาเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ
ไม่มีแล้ว
ใช้ชีวิตปกติสบายมากเลย
อืมว้าวมาก
ขับรถไปไหนมาไหนสะดวกเดินไปไหนได้คนเดียวไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าอาการหายหมด อยากจะบอกให้ทุกท่านนะคะ รีบดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ทาน
ค่ะ
KO ได้เลยนะคะ อย่างที่พี่เจี๊ยบทานรับรองว่า อาการของคุณดีขึ้น แล้วก็อาการที่เป็นอยู่จะหายหมดไปแน่นอน ใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
วันนี้นะคะทุกท่านค่ะก็ได้ยินจากปากพี่เจี๊ยบแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ KO สามารถดูแลอาการที่พี่เจี๊ยบเป็นอยู่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปวดหัวไมเกรนนะคะเวียนหัวบ้านหมุนหรือว่าเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากันหรือมีการมึนหัวมึนงงเดินโคลงเคลงนะคะวันนี้ทาน KO ดูแลฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยนะคะรับรองค่ะผลิตภัณฑ์ของเราสกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะมีโรคประจำตัวก็สามารถทานได้ไม่ต้องกังวลค่ะวันนี้ทุกท่านที่มีปัญหาสุขภาพแบบนี้นะคะอยากให้รีบตัดสินใจสั่งทานได้
ไม่เท่ากันนะคะ แล้วบ้านก็หมุนนะคะ
ค่ะ
เดินก็เดินไม่ได้นะคะ ไปไหนก็ไม่ได้ขับรถก็ขับไม่ได้ แล้วก็มีไขมันในเลือดสูงนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นความดันนะคะอันนี้นะคะพี่ก็เลยมาเจอนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ KO นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ คล้ายๆกับอะไรนะคะดีท็อกเลือดนะคะ เมื่อพี่ทานไปแล้วนะคะ ลองดูเฮ้ยก็โอเคนะคะก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะ
ค่ะ พี่อ้อยทานไปประมาณสักระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ก็ตอนช่วงแรกๆนะคะก็ ทานไป1อาทิตย์ก่อนนะคะเฮ้ยเราก็มีอาการดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะ ก็สามารถขับรถได้นะคะ พี่ก็ทานตอนเช้านะคะ หลังอาหารนะคะแล้วก็เย็นหลังอาหารอย่างละ1เม็ดครั้งละ1เม็ดค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็อาการก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้คืออาการที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่เป็นไม่ว่าจะเวียนหัวมึนหัวเนาะตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะพี่อ้อย
ก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ด้วยตามที่หมอสั่ง อย่างเช่นในพวกไขมันอะไรพวกนี้นะคะ ก็ลดน้อยลงอยากกินบ้างหรืออะไรทำนองนี้คาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้มันก็ควรจะกินบ้าง แต่ว่าเราก็เป็นไปตามอายุที่ว่าอายุเรามากขึ้นก็ต้องลดลงพวกนี้ค่ะ
อืม ค่ะพี่อ้อยประทับใจนะคะใน KO
ค่ะประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วยให้พี่นะคะ เลือดลมหมุนเวียน แล้วก็นอนหลับสบายด้วยค่ะ
หลับสบายนะคะค่ะหลายท่านนะคะที่ได้พบปัญหานะคะไม่ว่าเราจะมีภาวะเลือดหนืดนะคะหรือว่าเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะหน้ามืดวิงเวียนศีรษะไขมันในเลือดสูงนะคะผลิตภัณฑ์ KO สามารถช่วยท่านได้นะคะทุกท่านที่มีปัญหาระบบเลือดนะคะหรือระบบหลอดเลือดสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ KO ของเรานะคะไปดูแลสุขภาพของท่านได้เลยนะคะรับรองค่ะว่าสุขภาพของท่านจะดีขึ้นเหมือนพี่อ้อยอย่างแน่นอนนะคะถ้าต้องการสั่งซื้อค่ะโทรที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ